เพลินพุงวันนี้ผมจะพาไปกิน ชาบูเนื้อไทยวากิว เกรดเนื้อไม่แพ้เนื้อญี่ปุ่น ในราคาย่อมเยา ไม่ว่าจะเป็นลิปอาย หางตะเข้ใบพาย และปิดท้ายด้วยเสือร้องไห้ จะน่ากินแค่ไหนก็ไปดูกันเลย
มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคอเนื้ออยู่แถวแถวคู้บอนนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านเข้ามาแนะนำเมนูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ขออนุญาตแนะนำนะครับตัวนี้เป็นคาโกชิมะซาบูตงครับผม
ครับผม นี่นะครับ
ใช่แล้วมีสัมผัสที่นุ่มแล้วก็หอมครับ ส่วนตัวนี้เป็นคาโกชิมะมิซูจิครับ จะมีสัมผัสที่นุ่มเด้งครับผม
อันนี้มันเป็นเนื้อใบพายหรือเปล่าใช่ไหมครับอ่าเนื้อใบพายเป็นของญี่ปุ่น
ใบพายครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเอ
อันนี้เอ
ไฟว์
ไฟ ทั้งคู่
ใช่ครับผม
โอ้
ตัวนี้เป็นหางตะเข้ครับของไทยวากิว
เป็นของไทยวากิวหางตะเข้ไทยวากิวนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ ใบพายไทยวากิวครับผม
อ๋อใบพายไทยวากิวก็คือมีทั้งไทยวากิวแล้วก็ทั้ง เอ ไฟ ของญี่ปุ่นเลย
ใช่แล้ว ตัวนี้เป็นริบอายครับของไทยวากิวครับผม
ริบอายไทยวากิวโหเนื้อไทยนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้นุ่มมาก
อันนี้ครับ
ตัวนั้นเป็นเสือร้องไห้ครับผม brisket ไทยวากิวเหมือนกัน
เสือร้องไห้บิสกิตแต่ไทยวากิวเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เป็นสันคอหมูกับหมูสามชั้นคุณภาพของทางร้านที่คัดเลือกมาอย่างดีครับ
เป็นของไทยนะไม่ใช่ไม่ใช่หมูดำโคโรบุตะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
<laughs> วันนี้เนี่ยเรามากันในเซตชาบูถูกไหมครับวิธีการกินอะไรยังไงบ้างครับผมเห็นหม้อเนี่ยคือหม้อสวยมาก
เปิดเตาได้เลยครับ
อ่าเปิดเตาอ่ะขออนุญาตนะครับ
เปิดเตาใส่ผักได้เลย หลังจากที่ใส่ผักแล้วเนี่ย พอน้ำเดือดปุ๊บเบาไฟลง ค่อยๆนำเนื้อลงไปจุ่ม
อ่า
แต่เราจะไม่แกว่งเนื้อนะครับ
อ๋อไม่แบบไม่
ไม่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 ได้
คุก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 ครับ
<laughs> ให้เนื้อเปลี่ยนสีทีละนิดแล้วก็กลับด้านขอบของเนื้อจะไม่หงิกแล้วก็นำขึ้นมา
ค่อยๆกลับด้าน
ใช่ครับ
เอาละซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน
ตัวนี้เป็นโกมะดาเละครับผมวัตถุดิบทั้งหมดนำเข้า
อันแรก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับตัวนี้
อ๋อนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่ว
ใช่ครับ
ของทางร้านสูตรของทางร้าน
ตัวนี้ก็เป็น signature ของทางร้านจะเป็นพอนสึยูสุครับ
พอนสึยูสุ
ใช่ครับ แต่ว่าจะให้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นยูสุที่ขึ้นจมูก
อ้าว
ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มหมูครับผม
น้ำจิ้มหมูเอาไว้กินกับหมู
ใช่ครับผม
จิ้มเนื้อได้ไหมครับ
จิ้มได้ครับ
ได้แล้วแต่ใครอยากชอบแบบไหน
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นไข่แดงดิบครับ ไข่ปลอดสาร
นี่
แล้วก็ใส่ด้วยพอนสึยูสุ
โอเคครับผมจัดไปครับอันดับแรกนะใส่ผักก่อนเราลงให้หมดเลยแล้วกัน อุ้ยใส่ลงไปต้มไปจะได้เปื่อยๆนะผักเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนหม้อพี่เขาสวยมากนะทั้งหม้อทั้งเตาแก๊สอะน้ำเดือดได้ที่และเราเริ่มจาก เอ ไฟ ของญี่ปุ่นดีกว่าคาโกชิมะนะครับผมจานนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมนี่ เอาละวิธีการจุ่มเนี่ยให้จุ่มไปหน้าๆอย่างนี้อ่ะลงไป ไม่ต้องคนไม่ต้องแกว่งให้เนื้อมันค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วเราก็กลับด้านน่าจะได้แล้วแหละผมว่า ว้าวเนื้อมันมีความแบบว่ายังแดงๆอยู่นะเฮ้ยพอแล้วใครเขากินสุกกันเนื้อนี่ โอ้ยพอนสึนะครับผมนะเราควรจิ้มพอนสึก่อนโอ้โหจุ่มพอนสึไป โอ้โหดูดิคนรักเนื้อนะ ละลายหายไปเลยทุกคนตัวพอนสึยูสุนี่คือเข้มมากหอมมากกลิ่นแบบกลิ่นแบบโดดขึ้นมาเลยอ่ะนี่คือเราจิ้มไปนิดนึงอ่ะมันไปชูรสชาติเนื้อคือด้วยความที่เนื้อ เอ ไฟว์ ของญี่ปุ่นอ่ะถ้าให้พูดตามตรงกลิ่นเนื้อมันไม่ได้แรงแต่มันจะมีความแบบความมันความแบบนมนมมิ้วมิ้วหน่อยความมันของเนื้อ เอ ห้า นี่มันมันอยู่แล้วแหละมันจะหอมหอมมันซึ่งที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อไทยหมดเลยนะยกเว้นสองตัวนี้สองตัวนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นเนื้อไทยเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะดูเกรดเนื้อคือแบบคัดมานะอย่างร้านนี้เซตนี้ที่เรากินนะครับผมคือเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบก็จะมีเนื้อมาให้หนึ่งชุดแล้วก็มีน้ำซุปแล้วก็จะมีของหวานส่วนต่างๆเนี่ยแยกอย่างตัวเสือร้องไห้บิสกิตเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเออไม่แพงนะบอกเลยหางตะเข้อาหารตะเข้อันนี้หางตะเข้อันนี้อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบมีแปดชิ้นเน้นๆเลยก็ลองดูทุกคนบอกเลยว่าราคาไม่แพงได้กินเนื้อไทยเกรดดีๆอ่ะไปกันต่อดีกว่ามาที่อันนี้เป็นใบพายของญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะมาวัดกันเลยนะระหว่างเนื้อใบพายญี่ปุ่นกับเนื้อใบพายไทยเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงวัดกันไปเลยหนึ่งต่อหนึ่งนี่คือเนื้อใบพายญี่ปุ่นนะเกรด เอ ห้า ไม่ต้องนานมากนะทุกคนเพราะอุณหภูมิน้ำมันได้แล้วเราเปิดอ่อนๆสามวิเอาละ ข้างนี้น้อยหน่อยหนึ่ง สอง สามพอแล้วโหลายมองแบบมองทะลุอะน้ำจิ้มถั่วของทางร้านนะครับผมไปครับอืม อืมน้ำจิ้มถั่วดีมากเลยอะหอมมากเลยส่วนเนื้อนี่คือละลายหายไปเลยแทบไม่ต้องเคี้ยวมันมันหอมเรามาที่เกรดไทยดูบ้างเออดูซิว่าจะสู้ได้ไหมลายมันมีความแบบหินอ่อนอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยปั๊บบอกเลยว่าเกรดไทยนี่ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะตอนเนี้ย อ่ะดูจากสีดูจากอะไรนี่คล้ายกันนะแทบไม่แตกต่างกันเลยทุกคนถ้าเราจะวัดกันเราก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มเหมือนกันก็คือน้ำจิ้มถั่วสูตรของทางร้านพี่เขา จิ้มนิดเดียวพอนี่ โหย อืมกลิ่นเนี่ยแตกต่างกันนะญี่ปุ่นมันจะมีความแบบออกไปเนี่ยนมนมมันมันกลิ่นมันมันจะแบบหอมแต่ของไทยอ่ะด้วยความเข้มข้นของไทยเองมันน่าจะมีความเข้มข้นของเนื้อสูงมากกว่ากลิ่นเนื้อมันจะชัดกว่าอยู่ที่คนชอบและชอบกลิ่นมันหรือกลิ่นเนื้อแต่ไม่แย่ไทยก็ละลายหายเหมือนกันนี่ก็คือแบบแทบจะเป็น เอ ไฟว์ แล้วอะ <laughs> เนื้อใบพายญี่ปุ่น เอ ไฟว์ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบอ่ะลองคิดกันดูประมาณสองเท่าเนื้อไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วตอนนี้เรามากันที่เนื้อริบอายนี่อยู่ด้านหน้าของเรา นี่เป็นเนื้อริบอายครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยปาบ เนื้อริบอายริบอายไทยวากิวว้าวบอกเลยมันต้องคู่กับไข่อันนี้เนี่ยผมดูเนี่ย marble score น่าจะอยู่ประมาณสัก เอ สี่ แล้วกันจุ่มไข่แดง กับซอสโชยุ อืมน้ำจิ้มมาร้านเนี้ยคือมันเป็นตัวที่ทำให้ชูเนื้อได้ดีมากเลยตัวลิปอายอันนี้ผมแนะนำใครมาต้องสั่งกลิ่นเนื้อก็ชัดแล้วมันเนื้อก็หอมมาเจอกับไข่แดงนี่คือที่สุดไปกันอย่างต่อเนื่องนี่เป็นหางตะเข้ไทยวากิวเหมือนกันซึ่งพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแบบต้นกำเนิดชาบูเลยที่ทำให้เกิดกำเนิดชาบูนี้ขึ้นมาครับผมนี่ไม่ต้องกลับแล้วเนี่ย จุ่มมิดขนาดนี้อ่านับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามไปพอนี่ทุกคนดูสีดิ ดูความใสดิมองทะลุไหมชาบูญี่ปุ่นมันก็ต้องมี คู่กับไข่ดิบนะ อืมกลิ่นเนื้อหอมมากแล้วก็มีได้เคี้ยวนิดๆแต่ก็ยังละลายอยู่ดีคือถ้าใครเป็นคนสายกินเนื้อที่แบบละลายอ่ะร้านนี้แนะนำแต่ถ้าสมมติคนที่ชอบกินแบบได้เคี้ยวแน่นๆสันในอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ถ้าคนที่ชอบแบบละลายกินแล้วแบบมีความสุขหอมๆมันร้านนี้นี่คือที่สุดทุกคนที่สำคัญนะคือผมกินมาแต่ละอันอะเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยด้วยแต่ละชิ้นมันมีเอกลักษณ์ของมันทุกตัวเลยอีกอันหนึ่งที่ของไทยเหมือนกันเป็นเนื้อสันคอทุกคนมันสวยมากเลยอะ สีเนื้อคุราชิตะ จุ่มซอสนี้ลงไป โอ้โหดูดิดูความหยดดิ อืม อืมเนื้อสันคอจะมีความได้เคี้ยวหน่อยและกลิ่นเนื้อจะหอมหอมตาเอกลักษณ์แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะเนื้อแบบสุดท้ายของเราบิสกิตหรือว่า Tiger Cry นี่เป็นไงภาษาอังกฤษซะแล้วภาษาอังกฤษปนไทยเนื้อเสือร้องไห้ที่มีความมันสูงมากจิ้มกับพอนสึยูสุแล้วกันนี่ หืม ใครชอบสายเปรี้ยวๆหอมๆนะพอนสึยูสุนี่คือที่สุดละ อืมคือมันไม่ใช่อาจจะไม่ได้ละลายแบบทาง a5 นะแต่มันจะได้เคี้ยวแล้วก็สนุกสนุกแล้วกลิ่นเนื้อเหมือนแล้วยิ่งเคี้ยวกลิ่นเนื้อมันค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกจนมันเต็มจนคำสุดท้ายอะตั้งแต่กินมาอันนี้คือกลิ่นเนื้อชัดสุดแล้วมันเข้มแล้วมันสนุกมากเลยกินแล้วมันยิ่งยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกอันเนี้ยเฮ้ยเอาจริงๆนะตั้งแต่กินมานะอันนี้อร่อย
ใบพาย
ใบพายใบพายหรือไม่ก็ใบพายญี่ปุ่นก็ได้ใบพายญี่ปุ่นก็ดีอันนั้นของญี่ปุ่นอันนั้นของไทยอะลองกินดู
ญี่ปุ่น ใบพายญี่ปุ่นก่อน ต้องจิ้มไหม
จิ้ม
จิ้มอะไร
คือการจิ้มเนี่ยมันจะส่งเสริมทำให้ตัวเนื้อมันอร่อยขึ้นเพราะว่าทุนเดิมของเนื้อจริงๆแล้วมันก็จะมีแค่กลิ่นเนื้อกับกลิ่นมันนะแต่พอจิ้มแล้วมันก็จะอร่อยขึ้นโอ้โหเนี่ยอันนี้ที่เด็ด
อืม
ไข่ มันจะมีความนัวกับไข่แดง คือนานๆทีนั้นเราจะเจอร้านเนื้อเกรดขนาดเนี้ยในราคาเท่านี้เอาจริงๆอ่ะเนื้อเกรดเนี้ยจริงๆมีหลายร้านนะเอาจริงที่เราเคยเห็นนะมีหลายร้านแต่ราคาเท่านี้เอาลองไปคิดกันดูตะกี้เจ้าของร้านเขาแอบบอกเราใครมากินแล้วบอกว่ามาจากเพลินพุงเขามีส่วนลดพิเศษให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออเอาลองดู
มาลองดูนะจริง
มาลองดูมาลองดูมาลองเปิดใจกันดูเนื้อไทยเกรดขนาดนี้ในราคาไม่แพง
ๆถ้าไม่กินเนื้อนี่
อ้าวหมู
ใช่
เออหมูก็มี
หมูน่ากินมากอ่ะ
โอ้ยน่ากินจริงน่ากินจัดนี่เสือร้องไห้ขยี้ไข่โอ้ยดิ อืมกินหมูใช่ไหม
ใช่หมูก็รู้สึกพรีเมียมอ่ะ
เออนั่นดิแต่หมูนี่ห้าวิไม่ได้นะดูดิ <laughs> เป็นสุกี้หมู อ่าดูดิ
อร่อยด้วย
อืม
บอกแล้ว อร่อย
เขาสามารถทำหมู เอ ห้า ได้
เดี๋ยว
ถ้าใครที่เป็นคอเนื้อจริงๆสายเนื้อจริงๆแนะนำอยากให้ลองมาเปิดใจกินร้านนี้ดูอืมอันนี้อันนี้ผมบอกเลยเขาไม่ได้จ้างผมนะไม่ได้สปอนเซอร์นะคือเราอะสายเนื้อเราชอบเนื้อไงด้วยความที่เราชอบกินเนื้อญี่ปุ่นหรือเนื้ออะไรเนี้ยมันอาจจะหากินไม่ได้ยากหรอกแต่ราคาเนี้ยบอกเลยว่าหากินยากเราเลยชอบเลยอยากแนะนำให้ทุกคนได้มากินดูถ้าใครชอบก็ฝากกันไปด้วยแท็กพ่อแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กน้องแชร์กันไปจะพากันมากินแท็กแฟนพากันมาลองเปิดใจกินเนื้อไทยวากิวนี่แหละที่เด็ดสุดแล้วใครสนใจมาได้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกัน
อืม ราคาเนี่ย อืม
combination สุดท้ายเราทำข้าวตุ๋นกันซึ่งเดี๋ยวข้าวตุ๋นเราเนี่ยเนื้อเรายังเหลืออยู่เราจะทำข้าวตุ๋น เอ ห้า อ่ะไปลงไป ปาบเข้าไปยียีข้าวไปเออโอเคไข่ใส่ไปอ่ะยีไข่คราวนี้โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยลงเนื้อ เอ ไฟ ลงไป นี่นี่คือเนื้อ เอ ไฟ เป็นข้าวตุ๋นเนื้อ เอ ไฟ ป๊าบท่านเดียวพอนั่นแหละ
อืม หวานอ่ะ
น้ำซุปหวานมาก
หวานแล้วหอมมากเลยอ่ะ
ตัวน้ำซุปเนี่ยเขาจะทำเบสตอนแรกให้มันมีความแบบอาจจะยังไม่ได้หวานมากแต่พอไปจุ่มเนื้อเรื่อยๆพอเนื้อกับผักมันลงไปมันก็จะมีความหวานของพวกนี้แบบธรรมชาติเออแล้วพอลงไปมันทำให้น้ำซุปแบบมันหวานแล้วมันไม่เค็มแต่น้ำซุปหวานมาก
อืม โอ้ เป็นการติดท้ายที่ดีมากเลยอ่ะ
โหดีมากดีจัดๆเลย
เอออยาก
แนะนำเปิดประสบการณ์
อยากให้มาลองมากเลย
เออผมอยากผมคือใจผมอยากให้ทุกคนได้มาลองเว้ยคือพอเราเจอร้านดีๆเราก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้แบบลองมาดูอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิดอะเออลองมาเปิดใจดูอันเนี้ยดี